สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่ตื่นขึ้นมาในยามเช้า แล้วก็เช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึง AI นะคะที่ช่วยในการค้นหางานวิจัยนะคะ เราสามารถที่จะใช้ AI ตัวไหนดีนะ ในการค้นหางานวิจัยวันนี้เนี่ยมาให้พวกเราเนี่ยเรียนรู้ AI สอง ตัวนะคะ ก็คือที่ชื่อว่า Connected Paper นะคะ แล้วก็ AI อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Rabbit Research นะคะ ทีนี้เนี่ย Connected Paper นะคะกับตัว Rabbit Research เนี่ยเป็น AI สอง ตัวนะคะ ที่บอกโอ้ใช้งานได้ดีมาก ๆ ทั้ง สอง ตัว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวใช้งานฟรีเนี่ยก็ฟรีแล้วดีมาก ๆ เหมือนกันนะคะ AI ทั้ง สอง ตัวเนี่ยมันมีเอ่อมันมีข้อดีนะคะ มันมีจุดเด่นในการใช้งานเพื่อค้นหางานวิจัยยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูที่ Connected Paper นะคะ ให้เรามาดูที่ตัว Rabbit Research กันก่อนนะคะ ซึ่ง Rabbit Research เนี่ยได้สอนนะคะ ได้สอนในรุ่นที่ สี่ รุ่นที่ ห้า นะคะ ที่เข้ามาเรียนนะคะ ตัว Rabbit Research เนี่ยนะคะ คือสามารถที่จะค้นหางานวิจัย ทีนี้เนี่ยในการค้นหางานวิจัยเนี่ยหลายท่านที่เข้ามาเรียนนะคะ ก็แบบเออมันก็ยังค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าครูหลินเนี่ยมักจะสอนเฉพาะนักศึกษาปโทปเอกนะคะ โดยเฉพาะปเอกเนี่ยค่ะ ในการทำวิจัยเนี่ยเราต้องใช้ตัว Rabbit Research นะคะ สมมุติว่าเราหาข้อมูลนะคะ ตัวหาข้อมูลนะ เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบกันดูนะคะ กับตัว Connected Paper นะคะว่ามันมีข้อดีแล้วก็ข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ ท่านที่อยู่ทางหน้า TikTok นะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูทางหน้าแฟนเพจนะคะ Writer to Research นะคะ หรือว่าพิมพ์หน้าเฟซบุ๊กนะคะทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วนะคะ แล้วก็เข้ามาดูหน้าจอได้เนาะ ทีนี้นะคะ สมมติว่าเราใช้ตัว Rabbit Research นะคะในการค้นหางานวิจัยนะคะ ครูหลินให้มันค้นหาคำว่าโรคเบาหวานเนาะโรคเบาหวานนะคะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับโรคเบาหวานเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะข้อมูลเกี่ยวกับโรคเบาหวานเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนอยู่เนาะทีนี้นะคะเราเข้ามาดูนะคะ ตัวอย่างแต่ละงานนะคะ เช่นเรื่องนี้นะคะ diabetic retinopathy นะคะ คือเบาหวานขึ้นตาเนี่ยก็เข้ามานะคะ พอคลิกเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามีฟังก์ชันการใช้งานก็คือ similar work ก็คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้ค่ะ เวลาเราเข้ามาดูนะคะ เราจะเห็น เอ่อ เครือข่ายนะคะ นะ เครือข่ายไอ้เนี่ยคล้าย ๆ ใยแมงมุมนะคะ ทีเนี้ยพอดูตรงเนี้ยเราก็ค่อนข้างแบบ เออ มัน <tsk> ยุ่งยากลำบากใจนะ แล้วก็งานวิจัยเนี่ยมัน มันเขียนเมื่อ สองพันสิบแปด นะคะ เราสามารถที่จะคลิกดูไทม์ไลน์ได้ จะเห็นว่าไทม์ไลน์สูงสุดก็คือ สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็จะมีงานวิจัยนะคะ งานวิจัยที่เด่น ๆ นะคะ แล้วก็งานวิจัยที่ใกล้เคียงกันนะ ทีเนี้ยเรา เรา ถ้าเราจะดู all reference นะคะ เรามันจะมาดูซิว่า เอ๊ะ เอ่อ reference ทั้งหมดเนี่ยมีการเขียนยังไงบ้าง เราก็ อ่า คลิกนะคะ คลิกนะคะ ก็จะเห็นนะคะ แต่วันเนี้ยคุณหญิงที่จะให้ ที่จะให้พวกเราเนี่ยมาใช้งานกันนะคะ ลองดู ให้เราคลิกที่ all citation ค่ะ นะคะ all citation all citation เนี่ยเป็นยังไงนะ ทำไมถึงต้องเป็น all citation พอเราคลิกที่ all citation เนี่ยเราจะเห็นว่ามีงานวิจัยของบางท่านเท่านั้นนะคะที่โดดเด่น โดดเด่นก็คืองานวิจัยเนี่ยนะคะ สีเหลืองตรงเนี้ยที่วงกลมใหญ่ ๆ เนี่ยค่ะ นะคะ ตรงเนี้ยนะ ซึ่งมีคนอ้างถึงเยอะ พอมีคนอ้างถึงเยอะนะ เราก็ควรจะเข้าไปดูนะคะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร เราก็สามารถที่จะคลิก ๆ นะคะ คลิก ๆ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อเข้ามาอ่านได้ แล้วก็เราสามารถที่จะดาวน์โหลด citation ปริมาณมากได้นะคะในครั้งเดียว เพื่อให้ AI เนี่ยเรียนรู้นะคะว่า เอ๊ะ งานวิจัยทั้งหมดเนี่ยที่เกาะกลุ่มกันแบบเนี้ย สรุปนะคะ สรุป สรุปในบทที่ สอง เนี่ย สรุปตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะ theoretical framework นะคะ หรือว่าตัวแปรที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ตัวแปรเชิงทฤษฎีนะคะ แล้วก็ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะคะ ได้ยังไงนะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดทั้งหมดนี้ได้ในครั้งเดียว นี่คือจุดเด่นของตัว Rabbit Research นะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูตัว Connected Paper นะคะ Connected Paper เนี่ยก็เป็น AI อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานฟรีเนาะ เรามาดูซิว่า เอ๊ะ มันมีความแตกต่างจาก Rabbit Research ยังไง ซึ่ง เอ่อ ด้วย เอ่อ ความรู้สึกของคุณหญิงนะคะ คิดว่าตัว Rabbit Research เนี่ยมันเป็นตัวที่ ที่เจ๋งมากอะ เพราะว่าอะไรคะ สามารถที่จะดูความเชื่อมโยงเนาะ ความเชื่อมโยงของงานวิจัย แต่ว่าเวลาเราหางานวิจัยเนี่ย เราหาที่มันแบบ อ่า นะคะ ก็คือเป็นยังไงคะ หาที่มัน เอ่อ อัปเดตนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คุณหญิงยกตัวอย่างให้ดูว่า เออ งานวิจัยนะ อันนี้ปีนี้มันปี สองพันสิบแปด เนาะ นะ เราอาจจะหาปีที่มันอัปเดตกว่านี้นิดหนึ่งเพื่อให้เห็นนะคะ ให้เห็น อ่า all citation all reference แล้วก็ similar work นะคะ เป็นยังไงนะ อ่า มา เรามาเริ่มดู เอ่อ เปรียบเทียบกันอีกตัวหนึ่งกับตัว Connected Paper กันนะคะ Connected Paper คล้าย ๆ กับ Rabbit Research นะคะ แล้วก็ใช้งานง่าย ง่ายกว่า แต่ว่า คุณเห็นว่าสมรรถภาพนะ มันยังสู้ตัวของ Rabbit Research ไม่ได้นะ สมมุติว่าเราคีย์คำว่า Diabetes นะคะ อ่า คีย์คำว่าเบาหวานเนี่ย อา คีย์คำว่าเบาหวานภาษาไทยดีกว่า เพราะว่า อ่า ส่วนใหญ่คุณหญิงจะสอนการเขียนนะคะ เอะ เขียนวิจัยด้วยภาษาไทยนะคะ อ่า ทีนี้นะคะคุณหญิงก็คีย์คำว่าเบาหวานนะ คุณหญิงก็ Enter เข้าไปนะ ก็จะเห็นว่ามี มีงานวิจัยเบาหวานเนี่ยน้อยมาก ๆ เลยนะคะ น้อยมาก ๆ เลย แต่ก็มีนะ เออ แต่ก็มีนะ นะคะ แต่ก็มี แต่ก็ไม่เยอะเท่าไรนะคะ ก็ใช้ได้ ในขณะที่ Rapid Research เนี่ยก็มีงานวิจัยเบาหวานก็ไม่เยอะเท่าไรนะ เราลองมาดูสักนิดหนึ่ง อ่า สมมติว่าเราดู อ่า ของคนนี้แล้วกันนะ อ่า ปื๊บ นะคะ พอเราดูขึ้นมานะคะ คลิกขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าตัว Connected Paper เนี่ยจะหางานวิจัยมาให้นะคะ งานวิจัยมาให้ ซึ่งมีเฉพาะคนไทยคนเดียวเท่านั้นเอง คือมันจะหาเชื่อมโยงงานวิจัยกับงานวิจัยเรื่องนี้อะค่ะ กับงานวิจัยอื่น ๆ ที่ ที่ใกล้เคียงกันอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหา เราก็พยายามหานะคะ หา เป็นภาษาอังกฤษมันจะดีกว่านะ เรากลับไปนิดหนึ่ง กลับไปนิดหนึ่งนะ คุณจะให้มันหาตัวอะไรคะ หาตัวภาษาอังกฤษนะ คุณก็เขียน Diabetic นะคะ ที่แปลว่าเบาหวาน อ่า Diabetes นะคะ ที่แปลว่าเบาหวาน ปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งเนาะ อ่า เราก็เข้ามาดูนิดหนึ่งนะคะว่า เอ๊ะ เราจะเอาเบาหวานยังไงนะคะ อ่า Diabetic อ่า อันนี้นี่ โอ๊ย แหม เก่าเกินนะคะ อ่า เดี๋ยวหาที่มันใหม่ ๆ เออ นะคะ คือ คืออย่างเงี้ยค่ะ คือ คือเวลาเราใช้ฟรีเนี่ยนะคะ ตัวนี้ถ้ามันมี pricing อย่างเงี้ย มันให้เราจ่ายเงิน แต่ว่าเวลาใช้ฟรีเนี่ย มันมักจะให้ paper ที่มันค่อนข้างเก่า แต่พอเราจ่ายเงินปุ๊บ มันก็จะให้ paper ที่ค่อนข้างใหม่ ในขณะที่ Rapid Research เนี่ยไม่มีฟังก์ชัน ไม่มีอะไรนะคะ เมนูจ่ายเงินเนาะ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอัปเดตกว่าเยอะเลยนะ ทีนี้เรามาดูนิดหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเรา เอ่อ จะดูในตัวของ อ่า เบาหวานนะคะ เบาหวาน เดี๋ยวขอหาปีใหม่ ๆ นะ ปีใหม่ ๆ ก็หายากนะคะ เพราะว่ามันจะให้เราจ่ายเงินน่ะ <chuckles> หาปีใหม่ ๆ นะบางทีนะ อะ ตัวนี้แล้วกันนะ ทีเนี้ยค่ะ พอเราหานะคะ พอเราหางานวิจัยเนี่ย จะเห็นว่ามีงานวิจัยนะคะ มีการเกาะกลุ่มของงานวิจัย การเกาะกลุ่มของงานวิจัยเนี่ยหมายความว่ายังไงคะ คือมันจะมีการอ้างอิงถึงกันและกันนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสมมุติว่าเราคลิกงานวิจัยตัวนี้อะค่ะ มันก็จะขึ้นด้านขวานะ คลิกตัวเนี้ยมันก็จะขึ้นด้านขวา เราสามารถที่จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ตรงเนี้ยได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ตรงเนี้ยนะคะ เพื่อเข้าไปดูได้เลยนะคะ พอเราจะดูงานวิจัยนี้มันก็จะง่าย เราก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลย นี่คือความง่ายนะคะของ ของตัว Connected Paper ก็คือดูซ้ายมือแล้วก็ ขวามือ ซ้ายเลือกขวานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเวลาเราจะสร้างตัวแปรนะ ตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะ เวลาเราจะทำ เอ่อ วิเคราะห์องค์ประกอบนะคะ วิเคราะห์องค์ประกอบนะคะ เพื่อศึกษาอะไรนะคะ ศึกษาปัจจัย factor ที่มีอิทธิพลนะคะ เราจะ เราจะต้องดาวน์โหลดไฟล์เป็นกลุ่ม ๆ อะค่ะ นะ กลุ่มเนี้ย สมมุติว่ากลุ่มนี้นะคะ มัน เพราะมันจะมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันนะ เวลาดา ดาวน์โหลดเราก็ดาวน์โหลดเป็นกลุ่ม ๆ นะคะ แล้วก็ให้ AI ตัวอื่นเนี่ยทำการสกัดสังเคราะห์ตัวแปรออกมานะคะ โดยเฉพาะ AI ตัว Claude เนี่ยนะคะที่ครูหลินสอนนะคะ ในรุ่นที่ผ่าน ๆ มาเนี่ย มันสามารถที่จะวิเคราะห์องค์ประกอบของตัวแปรนะคะ เพื่อนำไปทำ เอ่อ การวิเคราะห์เชิงสถิตินะคะขั้นสูงได้นะคะ เวลาเราดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดเป็นกลุ่ม ๆ ดาวน์โหลดเป็นกลุ่มๆ กลุ่ม ๆ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งกับ Connected Paper นะ เวลาเราเข้าใช้งานค่ะ เราก็ใช้งานง่ายมากนะ เราก็พิมพ์นะคะ เข้าไปที่กูเกิลเนี่ยค่ะ พิมพ์ Connected Paper นะคะ ให้ดูสัญ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะ มันอาจจะมีสัญลักษณ์แบบอื่น แต่มันไม่ใช่นะ มันต้อง ส เป็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็เข้าไปนะ พอเข้าไปเสร็จนะคะ เราก็ใส่ keyword นะ อ่า โรคอื่นมั่งนะคะ อ่า Hypertension นะคะ มีอยู่ สอง โรคนะเวลายกตัวอย่างนะ Hypertension นะคะ โรคความดันนะ แล้วเราก็ ถ้าเราจะเลือกเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ ถ้าเราไม่เลือกนะคะ เราก็ Enter ไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอเรา Enter เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นกลุ่มของงานวิจัยนะ กลุ่มของงานวิจัยเราสามารถที่จะ เอ่อ preview ดูนะคะ preview ดูเห็นไหมคะ มันก็จะ limit แล้วอะ ถูกไหม พอมัน limit เนี่ย พอเราจ่ายเงินนะมันก็จะให้แบบ นะคะ คือมันจะให้แบบที่มันอัปเดตมากขึ้นน่ะนะ เราสามารถดูเป็นแบบนี้ หรือว่าดูเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเห็นงานวิจัยที่มันเก๊าเก่านะคะ บางคนบอกว่าดีดีนะ แต่ว่าพอดูข้างในเนี่ยมันเก่าถ้าเราไม่จ่ายเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เลือกใช้นะคะ ระหว่างตัวเนี้ยนะกับตัว Rabbit Research นะคะ คุณหญิงแนะนำตัว Rabbit Research นะคะ น่าจะดีกว่านะคะ ตัว Connected Paper ณ ตอนนี้นะคะ แต่ถ้าอยากจะว้าว ๆ นะก็ Pricing นี่แหละค่ะนะคะ อ่า นะคะ ฟรีเห็นไหมคะ อ่า ดูได้ ห้า รายการนะคะ อ่า นะคะ สาม นะคะ สาม เหรียญต่อเดือนนะคะ สิบ เหรียญต่อเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากใช้ฟรีแล้วก็ ดีกว่านะ คุณหญิงว่าดีกว่า ก็คือตัว Rabbit Research นะ Connected Paper ก็ยัง มัน มันง่ายอย่างเดียว ง่ายอย่างเดียวคืออะไรพวกเรา ง่ายอย่างเดียวก็คือว่า พอมันคลิกปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยไง ดาวน์โหลดไฟล์ขวามือได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอเน็ตนิดหนึ่งนะ มันอาจจะแบบครบแล้วก็ได้นะ ดาวน์โหลดไฟล์ขวามือได้เลย แต่ตัว Rabbit Research ดาวน์โหลดได้ โอ้ Rabbit Research ดาวน์โหลดได้ค่ะพี่น้องนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็คลิกตัว paper บางอันมัน no พี ดี เอฟ แต่บางอันเนี่ยมันสามารถที่จะให้เป็น พี ดี เอฟ เห็นไหมคะ เราก็สามารถดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ได้เหมือนกันเนาะ เห็นไหม ของคนเนี้ย พอเราคลิกตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วเราก็ดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โฮ นะคะ ที่บอกว่าเจ๋งนะคะ Connected Paper นะ เขียนว่ามา Rabbit Research เนี่ยฟรี แล้วก็ ดีมาก ๆ ดีมาก ๆ นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัว Rabbit Research นะคะ ดีกว่าตัว Connected Paper ณ ขณะนี้นะคะ แต่ว่าคุณยังไม่ได้ลองตัวจ่ายเงินเนาะ แต่คาดว่า AI หลาย ๆ ตัวเนี่ยนะ ที่ทดสอบมาเนี่ยก็คือว่า มักจะให้ paper เก่า ๆ เนี่ยแหละค่ะ มักใช้ paper เก่า ๆ แล้วก็ถ้าจ่ายเงินก็จะอัปเดต paper ใหม่ ๆ ขึ้นมาทันทีนะคะ แต่ว่าตัว Rabbit Research เนี่ย หาให้เราเนี่ยได้หมด แล้วก็ไม่มีการจ่ายเงิน ไม่มีฟังก์ชันให้จ่ายเงิน แล้วก็ครบองค์ สามารถที่จะดาวน์โหลดทั้งหมดได้ในครั้งเดียวนะคะ ซึ่งเทคนิคเนี่ยก็ไปเรียนรู้นะคะ ในรุ่นที่ ห้า หรือว่ารุ่นที่ หก นะ ที่จะเปิดสอนกันเนาะ อะ สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่มาแบ่งปันให้พวกเราฟังนะคะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐยานะคะ คุณ user คุณสุภัตรา คุณแอนนะ คุณแอนนะคะ คุณอำนาจนะคะ คุณพี่บุปผา กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ วันไหนคุณไม่ได้กินกาแฟเนี่ยก็มีอาการเหมือนกัน มีอาการอยากกินนะคะ คุณนี คุณประกายเพชรนะ คุณหมอกจาง ๆ นะคะ มีคำถามเข้ามาไหมคะ เดี๋ยวทักทายทาง เอ่อ เฟซบุ๊กหน่อยเนาะ เป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วนะคะ โอ้ สิบสี่ แชร์เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทิพย์นะ ผู้ซึ่งตื่นเช้าทุกวันนะคะ นะ คุณสุวรรณานะคะ อ่า คุณมาริสานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ยอดเยี่ยมกันทุกคนเลยนะคะ เขาบอกว่า แหม คนที่ตื่นเช้าเนี่ยก็มีเวลามากกว่าคนอื่นเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์กันหน่อยนะคะพวกเรานะคะ เอ่อ อะไรที่มันแบบ โอ้ มันดีแล้วมันว้าว อย่างเงี้ยนะคะ เราควรที่จะแบบแบ่งปันสิ่งดีงามให้กับเพื่อน ๆ นะคะ ให้กับ เอ่อ คนที่เรารู้จักนะ เขาจะได้รู้ว่าเธอเนี่ย <tsk> อ่า เธออย่าเชยไปเลยนะ เธอมาใช้ Rabbit Research กันดีกว่านะ มันง่ายมากเลยนะ เออ นะ นะคะ แล้วก็เธอว่า Connected Paper มันโอเคแล้วใช่ไหม เธอต้องจ่ายเงินอีกนะ แต่ตัวเนี้ยประสิทธิภาพมากกว่า Connected Paper อีกนะคะ ในมุมมองของคุณหญิงนะคะ <chuckles> นะ สวัสดีค่ะคุณสุภัตรานะ คุณชูเนาะ มีคำถามเข้ามาไหมคะ ถ้ามีคำถามเดี๋ยวจะ จะตอบกัน <chuckles> จะได้ช่วยตอบกันนะคะ อ่า ทางเฟซบุ๊กมีคำถามไหมคะ?
อืม นะคะ คุณ Beloved บอกว่า ขอติดตามค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ติดตามกันทุก ๆ เช้าเนี่ยแหละ พวกเราจะได้แบบมีความสุขในการทำวิจัย จบง่ายเสร็จเร็วกันทุก ๆ วันเนาะ โอเคค่ะ นะคะ ไม่มีคำถามเนาะ ถ้ามีคำถามก็ทักกันมาได้นะคะ ยังไงเนี่ยอาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้าเนี่ยเรามาเจอกันนะคะ ในการสร้างเครื่องมือวิจัยด้วย AI นะคะ คือเราก็จะสร้างนะ เครื่องมือแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยด้วย AI แล้วก็ นะคะ ให้มันสร้าง แบบสอบถามเนี่ย ลิงก์ต่อไปที่ Google Forms นะ เพื่อให้บันทึกแบบสอบถามออนไลน์ แล้วก็แปลงเป็น คิว อาร์ Code แบบ One Stop Service นะคะ ซึ่งอาจารย์ปอนเนี่ยจะมาเป็นคนสอนเรา และที่สำคัญก็คือว่า คนที่เรียนในรุ่นนี้นะคะ ก็คือนักเรียนรุ่น หก นะคะ สามารถที่จะเข้าเรียนฟรีในรุ่นนี้ได้นะคะ นักเรียนรุ่น หก นะคะ ซึ่งเราจะสอนกันเดือนมีนานะคะ แต่ว่าให้รุ่น หก เนี่ยเข้าเรียนในคอร์สนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้แบบ โอ้ มันดีต่อใจนะคะ คือปกติเราก็จะสร้างเครื่องมือนะคะ อย่างเดียว แล้วเราก็ไปลงใน Word ถูกไหมคะ แล้วเราก็ส่งให้คนอื่น แต่ว่าเนี่ยพอเราสร้างเสร็จ เราสร้างเครื่องมือด้วย AI เสร็จนะคะ เราก็แปลงเป็น Google Form เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์ใน Google Form อะค่ะ แปลง Google Form เลย แล้วก็แปลงเป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ส่งให้ เอ่อ อะไรนะคะ กลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยเก็บข้อมูลได้เลยเนาะ คุณณัฐยาเนาะ น่ารักมากเลยนะคะ คุณณัฐยาเนี่ยติดตามทุกวัน เลย นะคะ คุณพิสมัยนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ โอเคนะคะ ถ้าวันนี้ถ้า ไม่มีอะไรเนาะ ก็เจอกันใหม่นะคะ ในยามเช้าทุก ๆ วัน ลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ